บ้านเกิดเอิ้นขวัญ ไร้งานสามปีเงินหมดเกลี้ยง ไร้งานสามปีเงินหมดเกลี้ยง กลับไปช่วยพ่อแม่ทำนาบ้านเกิด เอิ้นขวัญเจ้าของเพลงบ่กล้าบอกครูน้อยใจคนมองเทียบตั๊กแตน ลูกทุ่งสาวเอิ้นขวัญเครียดหนักไร้งานสามปีเงินเก็บหมด ต้องแคะกระปุกเอาเหรียญมาใช้กลับบ้านไปช่วยพ่อแม่ทำนา โดยสถานการณ์นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังเอิ้นขวัญเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบเต็มๆ งานหดรายได้หาย ไร้งานสามปี ต้องกลับบ้านเกิด ผ่านมาเครียดหนักร้องไห้ห่อเหี่ยว เจอวิกฤตชีวิตขอวางไมค์ชั่วคราวมาเป็นแม่ค้าขายส้มตำเฉพาะกิจ ในงานแบรนด์เนมมือสองช็อปของดารา ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center แต่นักร้องสาวยังไลฟ์สดร้องเพลงให้แฟนเพลงฟังใน ติ๊กต็อก จนเริ่มมีรายได้เข้ามาบ้าง พร้อมเผยถึงอาชีพนักร้องที่ไม่มั่นคง หลังจากนี้ต้องวางแผนการเงินใหม่ ช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมากระทบกับเรายังไงบ้าง หลักๆเป็นงานที่เงียบไปเลย เราทำอะไรกับมันไม่ได้ ทั้งรับงานจ้างอีเวนต์ต่างๆ นิ่งไปเลยเกือบสามปี เหมือนช่วงแรกกลับมาได้ไม่กี่เดือน แล้วก็กลับไปนิ่งอีก ก่อนหน้านี้กลับไปทำสวนทำนา ใช่ค่ะ ช่วงปีแรกไปช่วยขุดดินกรอกดิน ช่วงนั้นว่างไม่ได้ทำอะไร ถามว่าแย่ก็แย่ แต่ก็มองว่ามันก็ดีในแบบหนึ่งได้กลับไปหาพ่อกับแม่ มันก็ตกใจเหมือนเป็นงานที่เราทำ แล้ววันหนึ่งมันหยุดนิ่งไปเลย ก็เข้าใจไม่ใช่เราคนเดียวที่เจอ เราก็พยายามหาวิธีไปต่อ ถามว่ารายได้มาเยอะไหม สองถึงสาม ปีที่ผ่านทุกอย่างแทบจะเป็นศูนย์ เรายังมีค่าใช้จ่าย ทุกอย่างไม่ได้หยุดตาม ก็ต้องเริ่มหาวิธีเอากล้วยฉาบมาขายเล็กน้อยที่พอทำได้ ใช้คำว่าดิ้นรน พองานมันขาดไปรายรับไม่มีรายจ่ายคงที่ เราต้องหาวิธียอมรับว่าเครียด เพราะว่าจากคนที่เคยมีรายได้ซัพพอร์ตทุกคนในบ้านมันรู้สึกว่าหายไปเยอะ เราจะต้องทำยังไง แม่ก็บอกให้กลับมาตั้งตัวอยู่ที่บ้าน ค่าใช้จ่ายมันน้อยกว่า เอาเงินเก็บมาใช้หมด หมดจริงๆ เป็นคนที่ไม่ได้มีเงินเก็บเยอะขนาดนั้น เราต้องช่วยค่าใช้จ่ายในบ้าน มันก็ค่อยๆจางออกไปจนเกือบหมดเลย ไม่ถึงขนาดเป็นล้านนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง แสนบาท โดยสาวเอิ้นขวัญได้เคลียร์ดราม่าก๊อปปี้นักร้องรุ่นพี่ตั๊กแตนชลดาน้อยใจเพลงสุดปังแต่คนไม่รู้จักชื่อ เห็นว่าน้อยใจที่เพลงไม่ดัง คือเวลาเราไปงานกับพี่และไปยืนรวมกับพี่หลายคนก็จะมีคนทักว่าใครอ่ะร้องเพลงอะไร พอเราบอกว่าบอกกล้าบอกครูเขาก็ร้องอ๋อเพลงนี้เพลงหนูเหรอ ก็จะมีฟีลประมาณนี้หน่อยๆ ซึ่งด้วยความที่เรายังเด็กเราก็จะแอบน้อยใจหน่อยๆว่าไม่รู้จักเราหรอ